สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการวิถีชาวบ้านโดยเฮียเบี้ยว จะนำพาท่านมารู้จักกับ วิถีชีวิต เด็กพิการคนหนึ่ง ด้วยความบังเอิญนะครับ จริงๆแล้วผมจะมาถ่ายคอนเทนต์อย่างอื่น พอดีมาเจอเด็ก พิการก็เลยอยากนำเสนอชีวิต วิถีชีวิตของเขาและครอบครัว ว่าจะเป็นยังไง ไปเราตามไปดูกัน เด็กคนข้างหน้านี่แหละครับ เด็กที่ผมจะนำเสนอชีวิตเรื่องราวของเขาให้ท่านผู้ชมได้รับชม แล้วก็พร้อมกับคุณแม่ของเขา น้องซินจัง สวัสดีครับคุณแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่ของน้องซินจังเนาะซินจังหรือชินจัง
จ้า ชินจัง
ชินจังตอนนี้กี่ขวบแล้ว
10 ขวบ
10 ขวบ10 ขวบก็เรียนหนังสืออยู่
จ้า จ้า
ป.4
เรียนป.3
ป
ป.4
อ๋อ
จังอยู่ปรวมอยู่ได้ทุกห้อง
ครับ
<laughs> กับพี่เขา
เราก็รู้ๆกันอยู่ว่าเด็กคนนี้เขาพิการทั้งทางสมองและทางร่างกายเนาะ
จ้า
แล้วคุณแม่ครับเวลาไปเรียนหนังสือนี่ไปเรียนยังไงกับพรรคพวกเหมือนคนทั่วไปไหมหรือ
ประเภทห้า ก็อยู่ไปอยู่เขาเป็นเด็กไม่อยู่นิ่งเนาะเขาก็จะไปของเขาทุกได้ทุกห้อง
อ๋อ
ครูก็ช่วยดูแลเขาถือว่าช่วยคุณแม่
แล้ว
แบ่ง
คุณครูเขาจัดหมวดหมู่ไหมเด็กกลุ่มอย่างน้องชินจังนี่
ก็ไม่ได้
พิการด้วยเขาจะจัดอยู่ในห้องพิเศษอะไรพวกนี้ไหมมันมีไหม
พิเศษก็ถ้าไปเรียนอยู่ใน
ข้อเศษ
เรียนในเมืองเนาะเขาก็จะอยู่พวกกลุ่มเขากลุ่มเด็กดาวเท้าปกแต่ถ้าแม่ไม่ได้ไปอยู่นู่น
อ๋อ เขาเรียกอะไรนะคุณแม่เดี๋ยวก่อน
เด็กดาวเท้าปลุกประเภทห้า
เด็กดาวเท้าปุก
ประเภทห้า
ประเภท5ครับ
จ้ะ
น้องชินจังก็คือเด็กดาวเท้าปุกประเภท5
จ้ะสติ แล้วก็ปัญญาการเคลื่อนไหวการพูด จ้ะ
แล้วอุปสรรคในการเลี้ยงดูเขาคุณแม่เป็นยังไงมั่ง
ก็ เขา
ลำบากเรื่องอะไรมั่ง
ลำบากค่ะเรื่องเขาจะกินยากจ้ะเขาจะกินแต่พวกเปื่อยๆแล้วเขาไม่ค่อยเคี้ยว
อ๋อ
จ้ะถ้าเขาจะไม่เคี้ยวเขาก็จะติดนี่เขาติดคอ
ครับ นอกจากเรื่องกินแล้วการดำเนินชีวิตทั้งด้านอื่น
จ้ะ กิน ก็ทุกอย่างเนาะเขาก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จ้ะก็ต้องให้เข้าแต่แม่ก็ไปดู
ห้องน้ำห้องท่า อ๋อ
แต่เขาไปก็เดินไปได้ จ้ะเขาก็เดินแบบขาเขาปกเขาก็เดินแบบ
สรุปแล้ว 60% น่าจะช่วยตัวเองได้ประมาณนั้น
ไม่ได้ค่ะประมาณ
อ๋อ
30% ได้แต่ถ้า50มันจะดีกว่านี้ไง ประมาณ 30%
แล้วคุณแม่ครับถ้าเกิดว่าเขาอายุ
การ
โตไปเป็น
โตขึ้นก็ถ้าเขาได้ประมาณนี้
เขาจะช่วยตัวเองได้ประมาณไหนเขาจะคิดว่า
ก็ประมาณนี้แหละค่ะเขาก็จะเป็นได้แค่นี้นะจ๊ะเพราะตั้งแต่เลี้ยงมาแต่ปีแรกยัน10 ขวบเนี่ยก็เขาจะเหมือนเดิมแต่เขาดีคือว่าเขาเดินได้ เขาก็ช่วยจับช่วยกินข้าวเองได้ไปเดินเข้าห้องน้ำเองได้ จ้ะแต่แม่ก็ต้องดูทุกอย่างแหละเขาทำเรียบร้อยไม่ได้เนาะ ก็ต้องดู
ก็ด้วยที่เขาพิการทางสมองและทางร่างกายด้วย
จ้า จ้า
คิดว่าคุณแม่ก็คงคิดว่าน่าจะ ดูแลเขาตรง
จ้าตลอดนะจ้ะ เพราะว่า
จนสิ้นอายุขัยไปข้างแล้วเนาะ
จ้า จ้าไม่รู้ใครจะไปก่อนใครไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ใครจะไปก่อนใครแล้วก็ดูเขาที่ดีที่สุด
<laughs> เออ ครับครับ
จะไม่ให้เขาเจออันตรายรถชนรถอะไรก็ว่าไปเพราะเขาเร็วเร็วมากเขาจะวิ่งอย่างเดียวไปอย่างเดียวไม่กลับ
มี คุณแม่มีลูกกี่คนครับเนี่ย
มีสอง จ้ะนี่คนที่สอง
น้องชินจัง
จ้ะ
หิวข้าวหรือยังครับ
บอกลุงสิหิวข้าวยัง
ง่วงหรือหิวครับเนี่ย
ฮัลโหลไฮ
โอ้โหนั่งสมาธินั่งทางในแล้วเนี่ย
ดูหน้า
ไม่เปียกแล้วลูกนั่งได้นั่งได้
ไอ้ เลขออกอะไรบอกท่านผู้ชมสิเลขออก
เอาแสดงให้ท่านผู้ชมได้รับชมหน่อยที แสดงอะไรได้ลูก
นั่งดีนั่งดีสวยๆนั่งดีสวยๆ นั่งดีสวยๆหันหน้า
เอา เต้นสวยๆดิลูก
เดินทำงี้ไหนรำมอให้ลุงซิรำมอทำไม
รำมอทำไงลูก
มอ ไหนพี่ปูรำมอทำไม รำมอ
กลิ้งเลยมันกลิ้งเลย
ดูมันดูมันดูมันนี่ดูขาดูถ่ายขาเขาดูถ่ายขาเขาดู
เด็กดาวเท้าปลุก ขาเขาก็จะเป็นอย่างนี้ทำไมถึงเขาเรียกว่าเด็กดาวเท้าปลุก
อ่า
ก็
<laughs> ดูทำ นกบินนกบิน
คนเราเกิดมาเลือกไม่ได้เนาะ
เลือกเกิดไม่ได้เนาะ
เลือกเกิดไม่ได้ ก็แต่ละคนเขาก็อาจจะมีความบกพร่องตรง้นู้นตรงนี้ทุกคนแหละไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอก
ไม่ได
เอากุ๊ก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 
คุณแม่ในเมื่อเป็นลูกของเรามันความเหนื่อยความอะไรมันมีอยู่แล้วเนาะแต่เราก็เรื่องท้อถอยนี่คงไม่มีแล้วเนาะ
จ้ะก็ดู จ้ะมีอยู่แล้ว จ้ะจ้ะก็ต้องสู้ด้วยกันไป
ก็มีชีวิตเขา
จ้ะ
จะทิ้งเขาได้ยังไง
จ้ะก็ดูแลที่สุด
ข้าวข้าวข้าว
<laughs> น้องชินจังหิวข้าวแล้ว
จ้ะ <laughs> ไหนเดินสิเดินสิสวยหันหน้ามา
เดินเดินโชว์สิลูก
หันหลังหันหลังมานี่มาขึ้นรถเร็วมาขึ้นรถ
กลับหลังหันสิลูก
ขึ้นรถ กลับหลังกลับหลังทำไมไหนคุณครูบอกคุณแต้วกลับหลัง ไหนเดินทหารเดินยังไงทหาร
ไหนวิ่งที่วิ่งมีความเร็วได้เท่าไหร่
ไหนไหนวิ่งนี่หนึ่งสองสามวิ่งวิ่งมานี่
วิ่งไง
วิ่งมานี่
ความเร็วเขาได้ดูพัฒนาการของเด็กคนนี้ผมก็อยากให้ดูพัฒนาการผมไม่ได้ว่าประจานเด็กคนนี้หรอกผมอยากให้เห็นความจริงของสังคมว่า ยังมีคนที่บกพร่องทางร่างกายและสมองเขาก็ยังมีอยู่ เราก็รับรู้ไม่ว่าใครหรอกทุกๆคนเรากำหนดไม่ได้ไม่แน่สักวันหนึ่ง เราก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ แม้แต่อย่างผมเอง ผมเมื่อก่อนผมก็เป็นคนปกติ แต่10 กว่าปีมานี้ผมได้ผ่าตัดสมองทุกวันคำว่าเฮียเบี้ยวก็เกิดจากตรงนี้แหละผมได้ผ่าตัดสมองมันก็อากับกิริยาอาการต่างๆมันก็ ข้างเคียงก็มีผลไปหมด ทั้งตาทั้งลิ้นทั้งปากทั้งหู เนาะ วันนี้ก็อยากให้กำลังใจน้องชินจัง อยากให้กำลังใจครอบครัวนี้และก็คุณแม่ด้วย สู้ๆต่อไปนะคุณแม่นะ
จ้าก็ขอขอบคุณค่ะที่เมตตาเด็กน้อยน้องชินจัง
แฟนเพจท่านใดที่สนใจก็อยากทักทายชินจังก็คอมเมนต์มานะให้กำลังใจน้องเขาหน่อย บ้านชินจังกับบ้านเฮียเบี้ยวก็อยู่ห่างกันประมาณ300 เมตรถึงหรือเปล่าไม่ถึงหรอกมั้งประมาณ250 เมตรประมาณนั้นแหละจะเห็นน้องชินจังอยู่บ่อยๆวันนี้น้องชินจังมากับผู้ปกครองออกมาที่ป่ายางผมก็เลยมีจังหวะได้เก็บภาพน้องชินจัง ให้แฟนเพจท่านผู้ชมได้รับชมกันรับรู้เรื่องราวของเขา
เยอะ เอาใส่กางเกงใส่กางเกงใส่กางเกง
มาทางคุณแม่หน่อยมีอุปสรรคในการเลี้ยงดูเขายังไงเขาดื้อเขาซนอะไร
โอ้
จ้าทุกอย่างเลยเร็วดื้อ
มากไหม
เยี่ยมเลย
ทุกอย่างต้องดูแลใกล้ชิดระวัง
แล้วเวลานอนเขานอน
นอนก็ต้องระวัง
กี่ชั่วโมงเขานอนวันวันหนึ่ง
ไม่เป็นอันหลับอันนอนตื่นตลอดเวลา ไม่ได้หลับได้นอนบางทีตื่นขึ้นมาหายก็มี <laughs> ออกหน้าต่าง
<laughs> เขาไปไหนกันนะ
ออกไม่รู้ไปตามหาเอาบางทีบางวัน
กลางคืนอ่ะ
กลางคืนก็กลางคืนเถอะอย่าเผล
โอ้
อไม่ได้ลำบากเนี่ยต้อง
และ
บางที
สมมติว่าเขาไปประมาณ ห่างจากบ้าน300 เมตร 400 เมตรเขาจำได้ไหม
ก็ประมาณ 2-3 หลัง2-3หลังที่เขาเคยไปเขาจะไป
เขากลับบ้านถูกไหม
ไม่กลับไปเรื่อยไปลงทุ่งไปนู่นทันก็ทันไม่ทันก็ลงน้ำไปเลย
โอ้ ถ้าไม่ตามก็คือไม่ได้กลับ
<laughs> ไม่ได้กลับ <laughs> ต้องไปตาม <laughs> ไม่มีการกลับ
แล้วการงอแงอะไรเขาร้องอะไรพวกนี้
ก็มีแต่ว่าเขาถ้าเขาจะไปเขาคือไปเลยแต่ไม่มีการว่ากลับบ้าน เคยปล่อยหลายครั้งแล้วไม่เคยกลับ ก็ลำบากมากไม่ได้ทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันหรอก
อ๋อ ผมก็
ก็พยายามขายของให้ได้วันละ100 200เผื่อจะได้ให้เขากิน
คุณแม่ครับนอกจากสวนยางตรงนี้แล้วคุณแม่มีอาชีพเสริมอะไรที่จะ
ก็เสริมก็ขายของมั่งถ้าเขาวันไหนที่ดูที่เขาแข็งแรงคุณแม่ไม่เหนื่อยมากก็จะไปขายของมั่งได้100 200
โอ้เจ็บเจ็บ
ครับ
จากกำไรก็บางทีเขาก็กินมาจากตลาดแล้ว50 100ก็หมดไปแล้วค่าน้ำมันอีก50 บาทเหลือ50 บาทก็ซื้อกับข้าวมาให้ยายหมดพอดี
คุณแม่ออกไปตลาดกี่ตีเท่าไหร่
<laughs> ไม่ได้เก็บ ตี 3:30
เขาไปด้วยใช่ไหม
ก็ต้องเอาไปด้วยเพราะว่าไม่มีใครดูยายติดเตียงเขาเร็วมาก
ครับ แล้วค่อยเจอกันครับพักกินน้ำสักครู่ครับท่านผู้ชม
จ้า
น้ำกินท่าอิ่มหนำสำราญ มีเรี่ยวมีแรงแล้ว อ่ะ
นะโบมีข้าวกินกลับลุกเลยแม่ไปแล้ว
มาทางคุณแม่หน่อยโอ้ยคุณแม่ก็คงจะเหนื่อยแล้วเนาะ
เหนื่อยเหนื่อย
จากท่านผู้ชมทุกท่านได้รับรู้เรื่องราวของ
จ้า
เด็กวิถีชีวิตของ
อืม
เด็กดาวเท้าปุกน้องชินจัง
อืม จ้า
กับสภาพครอบครัว เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมถามจากปากคุณแม่เขาเลย
จ้า
เขาอยู่กันยังไงอยู่กี่คนบ้านหลังนี้มีใครเป็นยังไงมั่ง
เออแต่โบไปซื้อ
จ้าก็มี
คุณแม่ผมก็อยากให้
น้ำมากิน
จ้า
คุณแม่พูด
ก็ม
ข้าวมาหุงไงี
น้องสาวน้องชายเขาก็หากินตัวเขาเนาะน้องสาวก็หาเลี้ยงตัวเขาเองเขาไม่ได้ให้ใครหรอกแต่เขาเลี้ยงตัวเขาเองได้
เออ เดี๋ยวโบมา แล้วนก ฮะ
ครับ
น้องชายเขาก็ช่วยเหลือตัวเองเลี้ยงตัวเขาเองได้
เจ็บอะไร เหยียบอะไร
แต่แม่ต้องดูน้องแล้วก็ดูแลยาย
ฮะ
ยายเป็นอะไรเลยครับ
ยายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
เหยียบอะไร
โอ้
มา3 ปีแล้ว
ยายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
จะต้องนอนเตียงตลอดแล้วก็ใส่แพมเพิร์ส
ต้องช่วยเหลือตลอด
ไอ้ทำไม
จะช่วยเหลือต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สต้อง
ฮะ
ข้าวกินเองได้เลยเดินไม่ได้
สรุปแล้วคุณแม่นี่ต้องดูแลลูกน้องชินจังแล้วก็คุณยายด้วย
จ้า คุณยายด้วย จ้าแล้วก็
ไหนโตเองต้องไปขายของที่ตลาดตั้งแต่ตีสี่
ต้องไปขายของวันไหนที่จะตี 3:30 ออกจากบ้านแล้ว
ไหนเจ็บไหม เยอะว่า
ตื่นขึ้นเที่ยงคืนตื่นเที่ยงคืนมาทำของ
ไหน
ทำ3 ชั่วโมงตี 3เสร็จ
เจ็บตรง
เที่ยง
ครับ
ไหน
ครึ่งครึ่งชั่วโมงก็เข็นของขึ้นรถ
ตรงไหนตรงนี้
ตี 3:30อย่างช้าตี 4
ลำบากไหมคุณแม่
โอ้ลำบากมากไม่อยากจะพูดบรรยายไม่หมด
ตรงนี้
<laughs> บรรยายไม่หมด
อะไรตรงไหน
ท่านผู้ชมครับ
ตื่นเที่ยงคืน
ใครอยากทราบ
อ่า
ชีวิตของครอบครัวนี้อยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้ก็
จ้ะ
ให้ท่านมาติดต่อที่อบต.ตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์หรือไม่ก็ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองแคนตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ ได้ด้วยตัวท่านเองสำหรับผมเฮียเบี้ยวมีหน้าที่แค่นำเสนอให้สังคมได้รับรู้แค่นั้นเอง
หายเจ็บยัง
ครับคุณแม่สุดท้ายนี้ก็ผมเฮียเบี้ยวก็อยากให้คุณแม่ให้กำลังใจคุณแม่ต่อสู้ต่อ
ฮะ
จ้า
ไปเนาะ
จ้า
ให้ดูแลคุณยายแล้วก็น้องชินจังให้ดี
คุณจ้า
ครับ ขอให้มีกำลังใจมีจิตใจที่ดีเพื่อต่อสู้
จ้า
กับอุปสรรคเหล่านี้
มาแล้วมาแล้ว
ใครมา ใคร
ไอ้น้องชินจังชินจังครับ
ยิ้มหวานนะยิ้มหวานสวัสดีแล้วกลับบ้านเร็วๆทำนี้
สวัสดีหน่อยสิ สวัสดีแล้วจะให้กลับบ้านเนาะ
ทำนี้นะทำนี้
สวัสดีลูก
สวัสดีครับ เร็ว
โอ้ยบายทางนี้นี่
โอ้ bye bye ทางนี้ bye bye มาหาลุง
บายใส่กล้องเนี่ย
bye bye มาหาลุง
รถไฟ
นี่ bye bye มาหาลุงโอเคขอบคุณครับด้วย
บ๊ายบาย
โอ้โห
หันไปหาลุง
ท่านผู้ชมครับนี่คือซาโบแล้วก็ครอบครัวน้องชินจัง เมื่อก่อนหลายๆท่านเคยได้เห็น ซาโบผ่านทางจออยู่เรื่อยๆในช่องของในเพจของเฮียเบี้ยวเที่ยวไปตามตะวันหรือไม่ก็ปีรีชางามยิ่งแต่วันนี้ซาโบ
โอท
เบี้ยว
หัวเราะไม่ออกครับ ใช่ไหม
ครับ
ตลกร้องไห้
เราร้องไห้
นี่คือชีวิตจริงของครอบครัวซาโบ ซาโบมีสวนยางก็จริงแต่ซาโบ มีเงินเก็บเยอะไหมครับ
ที่ทำเล ไม่มี
ไม่มีนะครับ มันไม่ได้เยอะเนี่ยมันแค่3 ไร่4 ไร่ครับ
ที่ทำเลเตที่ทำเล
อ๋อก็ แสดงว่าเรากรีดยางก็เพื่อ
ทำเล เพื่อซื้อข้าวซื้อของกินครับ
กินไปวันๆ
ซื้อข้าวสารซื้อของใช้ใน
ซื้อ ครัว
เรือน
จำเป็นนะ
เรือนจ้า
ค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรไป
มาถ่ายกระต๊อบนึงไงกระต๊อบกระต๊อบ
นี่
กระต๊อบเนี่ยที่อยู่
อยู่แบบ
กระต๊อบซา
อยู่
กระต๊อบซะ
โบอยู่เพื่อกรีดยาง
แบบสมถะ
เออ
กูตับ
ที่ทำเลเตนึกมาจ้า
ตรงนี้เป็นที่ทำเลไม่ใช่
ไม่ใช่
ที่ตัวเอง
ที่มีนสสามอะไรไม่ใช่ไม่มีโฉนดหรอกเป็นที่ทำเลก็คือไว้ทำกินเฉย
เอกสารไม่มีอะไร ไม่มีจ้ะมีที่ทำเลจ้ะ ทำกินจ้ะไม่มีของตัวเอง
แต่ดอกหญ้าไป
มันแม่บนบิ๊กแก
ๆซาโบครับวันนี้คงตลกไม่ออกเนาะ
<laughs>
<laughs> นี่ครับตัวจริงเสียงจริงตอนนี้ซาโบไม่ได้เสียการทรงตัวเขาก็จะเป็นบุคลิกเขาก็อย่างนี้แหละนิ่งๆนะ
ครับ
เป็นบุคคลที่น่าเชื่อถืออยู่ แต่เมื่อไหร่ที่เขาเสียการทรงตัวแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
ใช่ไหม
ตลกขำกิ้งเลย
ขำกิ้งเลย
ข้าว
คนอื่นไม่ขำเอาตัวเองกิ้งไอ้อย่างเดียวใช่ไหม
กิ้งอย่างเดียว
หิวข้าว
คนอื่นไม่ขำมากิ้งอย่างเดียวเลย
ทั้งขำทั้งกิ้งอ่ะทีนี้
ขำทั้งกิ้งเลย
ถ้าซาโบได้กิ้งอ่ะ
ฮัลโหลไฮเดี๋ยว
ซาโบครับ
ครับ
หิวข้าว
มีช่องของเฮียเบี้ยวนี่
หิวข้าว
หลายๆท่านคงจำได้เนาะซาโบจำได้ไหม
ข้าว ข้าว
จำได้ครับ
ช่องเฮียเบี้ยวเนาะ
ครับ
ฝากไอ้ท่านผู้ชมหน่อย
เพจ ครับสวัสดีครับก็ฝากเพจของเฮียเบี้ยวด้วยนะครับสนับสนุนเฮียเบี้ยวลงเพจได้เยอะๆเลยนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับขอบคุณครับผม
คอยติดตาม
กดติดตามด้วยนะครับ
เฮียเบี้ยวก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้ต่อสู้กับชีวิตที่เหลืออยู่กับความจริงของชีวิต
ครับ ครับ
จนกว่าอายุไขเราจะหมดไปเนาะ
ครับ ครับผม
ต้องสู้ต้องช่วยเหลือกันไปแหละ
ครับ
ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครอบครัวน้องชินจัง
จ้า
คุณแม่ด้วยเนาะคุณแม่เนาะโอ้ขอบคุณมากเฮียเบี้ยวขอขอบคุณมากๆครับครับขอบคุณซาโบ้เนาะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับครับ
จ้า
น้องชินจังครับ
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
ขอบคุณ
ครับสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีก่อน
ครับสวัสดีก่อนนะสวัสดี
ครับ
ออกดีนี่ดูสวัสดีทำไมหันหน้าไปดูกล้องโลโล
ครับ ครับ
คลองที่ลูก
ทำตาโลโลดูตาขึ้นดูไหว
หวาย
<laughs> สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
เจ็ดเจ็ด
ครับ
ท่านผู้ชมครับ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
วันนี้ผมเฮียเบี้ยวก็ต้องล่ำลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับครับ
ผมเฮียเบี้ยวซาโบแล้วก็น้าชัย ขอสวัสดีทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงยังครับโอเค
เจ็ดเจ็ด
สวัสดีครับผม
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
bye bye ด้วย bye bye
เต็มไส้มันก็แต่บัก 170 แล้วก็
ลุง ป้าแดงมีขวดบอกไอ้มีขวดบอก bye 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 ลุงก่อน
น้องชินจังจะกลับบ้านแล้วครับ
ครับ
แบบ
จะเอ๋หน่อยสิ
จ้าเอ๋ฮะทะเล เออ
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีน้องชินจังบ๊ายบาย
จ้า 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 จ้าบ๊ายบาย
เจ็ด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 
เจ็ดเจ็ดเจ็ด